อุ้ยเป็นคนจับนะป้อนนมพี่เขานะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะหนูจับมาสิ <laughs> หันไปหาพ่อ อะไรไหมคะ อะไรไหม แล้วหนูจับ อย่าแย่งสิคะ
ยกขึ้นสูงสูง ยกขึ้นสูงสูง
อะไรไหมคะ อะไรไหมถามพี่ดิ กินนมเหมือนน้องบิงเลย เอาเลยอ่ะ จะหมดแล้วค่ะ
สวยแล้ว ในเดอร์
โอ้ยน่ารักไหมคะ พ่อถ่ายรูปค่ะ หมดเกลี้ยงเลยแล้วนะ โอเค เก่งเก่งไหม เก่ง อะ พอแล้วค่ะ